ผมจะบอกเลยว่าถ้าพี่มดดำฝากคลิปนี้ถึงพี่มดดำด้วยนะครับทุกคนฝากถึงพี่มดดำด้วยนะพี่มดดำ ถ้าพี่มาขอนแก่นนะ พี่ต้องเจอรายการบอสโนตพี่ต้องเจอรายการบอสโนตบอสดักบอสป้อยร้อยอาชีพนะครับผม พี่มดดำมาผมไปแกงมากนะครับเมื่อวานนะครับผมปกติผมไม่ใช่คนหน้านิ่งๆนะครับผมต้องเจียมเจียมมากนะครับเมื่อวานผมอึดอัดวสันต์พี่มดดำเอ้ยข่อยเกือบช็อก ข่อยว่าได้เบ้าแบบนี้ข่อยเกือบช็อกพี่มดดำ เรียกว่าคิดถึงอันบอสอยู่นี่พี่ออฟ แฟนในบิว ผู้จัดการในบิว แม่ ไม่ได้นิ่งครับโอ้ย ตัวอย่าง
มันหยัง
ไม่อย่างอีกสิอยากมาอีกสิอยากอย่างอีกบอกมา
มาเฟียหยังฉันบัน สิอยากเฟียกูคักเนาะ
บอกมา
สิอยากอยู่ไกลอยากสัมผัสกูคักเนาะ
อยากอยู่ใกล้อยากสัมผัส บอกมา
บอกมาหยังอันนี้บ้านฉัน
นี่ เช็คเบิ้งกันดูมันเป็นไง บ้านฉันนี่หยัง
อันนี้บ้านฉันค่ะ
ฉันไปนอนบ้านฉันค่ะฉันมาหาลูกเฉยๆค่ะมาทำให้ลูกค่ะอย่ามาค่ะ ถ้าพี่มดดำมาฉันจะจัดฉันจะทำรายการแล้วฉันจะเป็นไลฟ์แล้วให้แกแบบอันนี้ไม่ได้เลยนะ
อืม
แล้วฉันก็สิบอกว่าพี่มดดำจริงไหมทำไมฝากถึงพี่มดดำเลยนะครับมาถึงขอนแก่นเดี๋ยวบอสโนตจะจัดพี่มดดำเอง จัดเด็กให้อุ้ย พี่มดดำแล้วว่ากินเด็กดอก
เว้าเรื่องอันพ่อใหญ่หน่อยถือไม่ใช่มดดำแกงเนี่ย
นี่ก็ไม่ใช่มดดำพี่มดดำ
<laughs> ถูกพี่มดดำเออ
แกจะไม่ทำลงผ้าแล้ว
พ่อใหญ่ไม่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่นี่เป็นคำที่เราให้เกียรติเขาไง
ให้เกียรติเพราะว่าคนอีสานชอบพูดแบบนี้
เออ ไม่เฮียหน่อยอ่ะถูกพี่มดดำอ่ะแกงไง
ไม่ขายผ้าแล้วมีแต่ลูกมีแต่ลูกกันบอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออผู้ใดกับลูกไส้ลูกไส้สินะ เอา
เฮียหน่อยร้ายมากฉันไม่อยากพูด <laughs> ฉันไม่อยากพูดเรื่องเฮียหน่อยฉันไม่อยากพูดเรื่องเฮียหน่อย
แล้ว ฉันก็ดูเนาะพี่มดดำก็บอกว่า อันนี้ก็ลูกชายเหรอ คนนี้ก็ลูกชายอันนี้ก็ลูกชายอีกเหรอทำไมลูกชายเยอะจังลูกชายจริงๆเหรอ
<laughs>
เฮียหน่อยก็ลูกชายจริงๆ
เฮียหน่อยเฮตาเหลือหลาตาเหลือหลายันโปะแหมเธอเพราะเฮียหน่อยแหม
ลูกชาย ลูกชายจริงๆเหรอจนแบบถามย้ำอยู่นั้นจนเฮียหน่อยลูกบุญธรรมถ้าลูกบุญธรรมถ้าลูกแบบเนี้ย ฉันก็ไม่แพ้ใคร
<laughs>
ไม่ แยกเหมือน
พี่มดดำ
พี่มดดำ
เดี๋ยวเชิญ ไอ้เดี๋ยวแกรู้ไหมแกมาขอนแก่นแกบอกว่า คือตารางงานแกเกิดขึ้นตอนนั้นเลยว่ากูต้องไปขอนแก่นระวังสิแหมลงตารางให้เลยว่าวันไหนที่แกว่างแกต้องไปขอนแก่นแกว่าอย่างนี้
อยากหัวบอกครับ สงสารเฮียหน่อยเลย
ไม่ต้องสงสารสงสารฉันนี่เธอไปทำอะไรมาหน้าเธอมีพิรุษนะ
ทำอะไรคะ
ไปอุบลนี่เป็นเงียบเงียบมิดมิด
ไม่ได้เงียบเลยจ้าไม่ได้ออกจากเฮียนเลยจ้าไปถามเด็กเลยค่ะ
มีกล้องวงจรปิดนะจ๊ะ
ไปดูเลยไปเช็คเลย
มาเช็คดอกว่าเดี๋ยวมาเพื่อจะมีความสุข
ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยค่ะไปก็ไปทำงาน
เลิกลักแล้วไปนะพี่เขาว่าเลิกอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยดาวน่ารักจังเลยเห็นปะ แคปไหม โอเคเห็นไหมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณดอกหญ้าพี่ดอกหญ้าในป่าซากุระแหมเขาดอกหญ้าในป่าปูนเอื้อยเสียเราอยู่ญี่ปุ่นพี่ดอกหญ้าอยู่ญี่ปุ่นนั่นนี่ นั่นแหละพี่น้องมันเป็นรายการเพื่อนเจ้าสีข่อยไปโวกเวกโวยวายเดี๋ยวบ่น้องข่อย เบาอยู่สองอันสอง20 วินาทีหนึ่งเดี๋ยวลงเจอข่อยมาขอนแก่นนี่เราข่อยสิไล่สด เดี๋ยวข่อยจะแก่แล้วคืนเลย หมอกรวินต้องไปแฉไปนะสิไปแฉยังไม่เสียวนั่งไปเนาะโอ๊ยไปจ้างออกที่ล่ะเธอบ่ได้ดังพอดีเขาสิเชิญไปออกเธอก็ไปจ้างออกที่ล่ะ
Engagement ฉันดีนะ
แต่เขาไม่เลือกไงลูก
ไม่เลือกกับซ้ำเราเนาะ
เธอออกรายการเดียวคือรายการอังคารคุมโปงได้อยู่ตรงรายการผีเธอน่ะ
รายการนี้ก็ให้อันไม่ง่ายหนุซะ
<laughs> บอสหนูเสียงมีโหกันนะแม่นี่หลีคนยังหนาเป็นตายานครับพี่น้องเอ้ย38 ปีแม่ท่องกรเป็นหอนมะเร็ง60-70 กว่าปีกับว่าเถ่าต่อทอยายหนู เอาแม่ฉันไปยืนกับยายหนูยืนข้างกันเลยค่ะฉันแยกไม่ออกว่าคนไหนแก่ คนไหนเฒ่า
คิดหอนนั่งอยู่เด้
คุณหมอแกงอ้ายมดดำ หอมแก้มโชว์หน่อย ส่งดาวแล้ว200 ดวงน้องป่านไก่มุนละมุนลิ้น
ขอบคุณครับ
บอน้องเขาพิมพ์ดาวเหรอฟ้า200 ดวงสิแม่
โอ้ย
บอแล้วหายอีหลีอยู่
อยากกินอันทุเรียนไหม มีทุเรียนมาเบิ่งเฮาบ่
บอ
ทุเรียนเจ้าประจำที่เธอสั่ง
นั่นให้อีกแล้วขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บพี่นิกกี้นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวให้
นิกกี้ไหน
ไม่ใช่แม่นิกกี้
เออ
ดูนั่งโทรหาเหมือนนั่งทางหาชนิดต้นเลือดตนที่หอนั่งอยู่เด้นั่งว่าย่ำนั่งเสได็ดึงหน้าย่ำนั่งเสได็ดึงหน้านางว่ากระเบนโน้มนั่งพร้อมมากเลย
คิดฮอดนะ บอกนาง เอาดึงหน้าจะทำตอนไหนก็
นางพร้อมตลอด
โอเคเดี๋ยวไปนัดหมอให้ บอกนางมาขอนแก่นมาเที่ยวขอนแก่นที่ล่ะ
พี่สานี่เขาซื้อ
สายสุดา
สายสุดาพี่สายเนี่ยขอบคุณครับโอ้สวยหลายรอยเหรอเด้อพี่สายเนี่ยเด้อ
ขอบคุณนะครับ เธอคือได้หลายแถบที่ฉันไล่คือบ่ค่อยได้วะ
เอาที่เสด็จในเบื้องหน้าเธอบ่ได้ขาวใสคือฉันเนาะ เห็นไหมพี่ดอกหญ้าในป่าสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเลย ขอบคุณมากครับพี่ดอกหญ้าส่งเอาส่งเอานั่นแหละพี่น้องเอาดีๆมันเป็นไงก่อนไปบ้านฉันไปเช็คแอร์เอาดีๆไปเห็นอย่าง
แอร์เย็นฉ่ำมากจ้าแล้ว
แอร์ไม่เย็นค่ะฉันให้คนมาล้างค่ะ
ไม่ค่ะ
เอางั้นวันนี้ฉันนอนบ้านฉันนะ
เอาเธอมาล้างเธอ แอร์บ้านเธอเย็นมากฉ่ำมาก
ดูพี่ดอก หญ้าให้อีกแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ดอกหญ้าครับ
ให้เยอะจังเลยเป็น
เดี๋ยวฉันให้คนมาล้างแล้วมันก็เย็นหรือเปล่าวันนั้นมันไม่เย็นแล้ววันนี้เราจะไปนอนดูซิ
เบา
ฉันจะเปิด
เอาตา
20 องศาแล้วก็นอนห่มผ้าหนาๆ
จ้าไปนอนเลยจ้า
เธอต้องไปขายเธอเสียดายเธอไม่ได้ไปขายอ้อ ป้าเธอ
มันไม่ได้เป็นเซเลบนะ
อันพ่อก็ประกาศว่าบอสโนต ไม่เขาเชิญเราสองคนเนี่ยเธอไม่ว่างไงเธอไปอุบล
อืม
บอสโนตขอบคุณ FC มากเด้อห้องคืนไอ้บอสโนตบอสโนตบอสโนตตัวจริงเจ้าขึ้นนาแลแท้พะนะกูศูนย์หมดสักกูยังดึกโทรศัพท์กูทิมอยู่ คนอื่นเขาว่าหนาอันหนาใสหนาอย่างมีไม่ใช่หนึ่งบอสโนตตัวจริงเจ้ากันขึ้นนาแลแท้พะนะ อุ้ยพี่น้องเบาหวานข่อยขึ้นรถข่อยลงศูนย์รถอันได้ยินเสียงอันย้ายอันนี้ห้องบอกข่อยบอสโนตแม่เป็น
บ่แหล
FC บอสโนตนะตัวจริงบอสโนตคือนาแลแท้พะนะ เบาหวานกูขึ้นว่าซั่น กู
บ่แหล่ปานใดดอก เบิ่งอยู่
ฉันก็บ่แหล่เด้เธอ แต่อันแม่ใหญ่นั่นลาวแกล้งฉันหรือเปล่า แม่เป็น FC บอสเด้อ บอสโน๊ตโตจริงคือหน้าแหล่แท้ลูกพะนะ กูสูนขึ้นว่าซั่น อุ้ย
ได้อยู่ โอเคอยู่
เธอบ่มักฉันคือเก่า ฉันมาตื่นเต้น
ไม่เกี่ยวกับความตื่นเต้น
ฉันไม่ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน
ไม่ได้เกี่ยวกับความตื่นเต้นค่ะ
สมัยแต่ก่อนขับรถมาจากมุกดาหาร กูก็ได้จอดรีสอร์ทข้างทาง
ตอนไหน
ตอนนั้นไง ที่เธอมาจากต่างประเทศไง มีจ้า แล้ว
จ้า
แล้วเธออดใจไม่ไหวอ่ะจ้า เธอเห็นฉันแล้วเธอ
โอ้ย บ่มีดอก
<laughs> สมัยตะกี้พี่น้อง นี่กูเอาเลยถอด
บอกไป
แหลนมาหากู บ่ซุมื้อนี่เนาะ โอ้ ศูนย์เนี่ยเนาะ
เป็นหยัง
ศูนย์เด้ เปลี่ยนไปคักอีหลีแล้ว
ฉันหรือเธอ
เออ กูนี่ล่ะ โอ้ สมีล่ะ กูศูนย์ กูศูนย์มาเลย คันว่าเรื่องนี้ขึ้นย้ำเลยนี่ ได้ดูน้องบอก พอได้ดาวจัก 3,000 ดวง <laughs> ขอบคุณดาวครับ ขอบคุณพี่เบลล่านะครับ นี่เป็นดารานะพี่เบลล่า
เบลล่ารานีเหรอ
เออ เธอสิไปออกบ่รายการนะ ฉันติดต่อเพิ่นให้
รายการใด
แต่เธอออกเรื่องหยังซะมันล่ะ
ออกเรื่องหยังนะ ชีวิตไม่มีอะไรน่าสนใจ
บ่มีหยังน่าสนใจแล้ว เพราะบ่ได้เลิกกับกูแล้วไง ชีวิตเธอไว้เลิกกับฉันคือชีวิตที่สงบสุข
ใช่
สูกูเรียกตนแอนบอย เมื่อคืนก็ทักให้ไปหาอันเป็นไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่วันนั้น ทัก
เอ้า เมื่อคืนก็ไป
บ้านพี่เอก
ก็ไป ไม่ ก็ไปงานไม่ใช่เหรอ
ก็ไปงาน แต่ว่าฉันไปรายการแฉต่อ แล้วน้องก็ไปคอนเสิร์ต น้องอยากให้ไปหาไง
อ๋อ
โอ้ย พี่ดอกหญ้าอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่ดอกหญ้าน่ารักจัง รู้อยากไปหาแกจังเลย น่ารักมาก
น่ารักจังเลย เดี๋ยวจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่
แม่น เราต้องอยู่ในป่าสุเราต้องอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
เธออนุญาตบ่นี่ ฉันจะไปญี่ปุ่น
ไปโลด เธอไปโลด ฉันอยากให้เธอไปจัก 3 อาทิตย์พุ้น
โอเคมันบ่
โอเค
ไป เพื่อไป
แม่น้ำ แม่น้ำ แม่น้ำ
แม่น้ำเลย
เอาแม่น้ำแม่หน่อยแม่นกนี่แหม ที่มาหาดูแม่น้ำ
อ๋อ
เออ แม่น้ำแม่หน่อยแม่นกนี่แหม หมู่แม่นกนี่แหม แม่ติ๋มนี่แหม
อ๋อ เออ เออ เออ
เธอจำชื่อคนบ่ค่อยได้ดอก
แม่น
ฉันสิได้ไปขึ้นบ้านใหม่บักขวานกับแอนเลยเนี่ย ค่อยแนวกินมาถ่าย เดี๋ยวลงทุนแนวกินมาไปตีแบด
บักขวานคือใคร
คนอ้วนนั่นแหมที่เธอเจอบ่อย ไอ้ขวานที่ตีแบดคู่กับฉันน่ะ กับไอ้อั๋นน่ะ เอ๊ะ ไทยพาณิชย์น่ะ
ไปกับใครนี่
กับพี่แมว กับกวนแบด เธอไปนำบ่ ไปเล่น นางทำกับข้าวอร่อยนะ อยากให้ไหนกิน ฉันบอกว่า พี่ภาคว่า พี่ภาคว่าจังซี่ พี่ภาคว่า อันพี่ก็สังเกตนะ ว่ามันว่ามันทำกับข้าวเอง ทำไมถุงที่มันแกะออกเป็นถุงแก๊ปวะ มันสั่งแก๊ปหรือเปล่านะ อีกแล้วแม่น้ำ แม่มาไหมนี่ ฟินคลับแท็กใหม่นะนี่ รีบไปเลยนะ
แท็กใหม่คืออะไร
เด็กใหม่ เด็กชุดใหม่มา แท็กใหม่ค่อยไปคอมเมนต์ซอย แต่บ่ได้ไปดอก อย่าปาก อย่าปากพี่น้อง ในไลฟ์นี่ข่อยบ่ได้ไปดอก ข่อยเมื่อย ข่อยสิไปกินข้าว ข่อยก็มานอน ข่อยเมื่อยอีหลีมื้อนี้ ข่อยอาจจะกระชับมิตร หมอเราก็สิได้เตรียมตัวเตรียมหยังตัว <laughs> กระชับมิตรวะนี่ กระชับมิตรวะนี่เจ้าของ ทำท่าก็ได้ดอก เฮาก็เบิ่งหนังเอาก็ได้ดอก